คลิกที่น uh ี huh. <c <c mm. oh, no, oh, uh. Uh? ่เพื่อกดซับสไคร์ด้วยครับนี่ดา อร่อยจังโอ <laughs> อ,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 อสวัสดีครับมีหมาป่าใจร้ายขโมอยโดนัทผมไปอ่ะผมจะไปเดี๋ยวนี้ครับฮะม่โดนัทหยุดหย,ยุดตรงนั้นจะหมาป่า <laughs> รถรถตำรวจมาตามจับจับหมาป่ายางรถเกิดแบนขึ้นมาฉันต้องทำยังไง บัดมาพร้อมเครื่องมือมากมายช่วยด้วยช่วยต้มรถทันทีไม่มีปัญหาตรวจเช็คยอย่างแบนโดยใช้ประแจของหมเปลี่ยนมันเป็นล้ออันไม่อเอี่ยมเสร็จแล้วเจ้ามาบ้าเขาข้ามมวยโดนัท ฉันหาเขาไม่เจอต้องทำยังไงเฮลิปัดมาแล้วบินบนทางป่าช่วยด้วยช่วยฉันตามหามาป่าไม่มีปัญหาเปริมจากมองไปทางซายและก็มองไปทางขวามองขึ้นมองลงแลมองไประรบฉันใจเขาแล้ว เขาขโมยโดนัทฉันจับเขาไม่ได้ทำยังไงดีแฮนนี้บัตแลวิรกบัตจะช่วยช่วยด้วยช่วยฉันจับเจ้ามาป่าไม่มีปัญหาปลากบทางโซ เฮ้ยนี่มันของเราดิหน่อย